ใบวายงานจีน
อ่า
นะครับอ่ะงบ150,000นี้147,000ครับเอาไปเก็บเต็มพร้อมหางโรตารี่
ครับ
HINOMOTO ขนาดประมาณละกัน 1.5 1.6 เมตร
ราคานี้เราให้อะไรบ้าง ราคานี้
ราคานี้ให้อะไรบ้างคันนี้
ครับ
เอาสวยๆเปิดปีมาสวยๆ
เอางามๆให้สีใหม่เลยเหรอ
สีใหม่ เฮ้ยมันไม่สวยอะลุงพลอย่างนี้มันไม่ได้
โอ้ ยโอ้ยสีใหม่
ส่งลูกค้าอย่างนี้น่าเกลียดอ่ะ
จ้าจ้า
สีใหม่ครับอย่างแรก
โอ้ย พี่โชคดีแล้วนะถ้าเกิดเป็นสีใหม่เนี่ย
สีใหม่ยางหน้าก็
ยางหน้าก็
น่าจะใหม่อ้าวสีใหม่ยางใหม่แบตใหม่ยางหน้านะไม่รวมยางหลังนะ
ครับ
สีใหม่ทั้งคันยางหน้าใหม่แบตใหม่จบพาราเดิมครับ147,000ไปดีกว่าแค่นี้แหละขอดูปุ้งกี่ครับปุ้งกี่แมคโครแวบๆนี่
ครับ แบตใหม่ 147,000ครับ จะไปขนทรายเหรอ
พี่ใส่ขนาดเท่าไหร่พี่รถพี่ขนาดเท่าไหร่ อ่ะ SK 75
พี่ต้องบอกว่าของพี่อ่ะ